วิธีผสมแป้งล้างหน้าเบ้านะครับ ก็คือให้เราเตรียมแป้งข้าวเจ้า100 กรัม และน้ำเปล่า300 กรัมนี้ คือในกรณีเบ้า1ใบนะครับ ถ้าเบ้า2ใบ3ใบก็บวกเพิ่มไปนะวิธีครับนี่นะครับน้ำแป้งครับ ข้าวเจ้าครับใส่ลงไปนะครับในน้ำเลยนะใส่นี้เลยใส่หมดเลย เมื่อใส่เสร็จนะครับ เราก็รอสักพักนะครับรอให้แป้งจมก่อนเราค่อยตีนะค่อยตีนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราทิ้งแป้งจมแล้วนะทีนี้เราก็ตีครับ ตีแป้งกับน้ำเข้ากันนะ คราวนี้พอครับที่เราก็ไปหยอดเลยครับมาเดี๋ยวลุงตู่จะพาไปดูวิธีหยอดนะครับนะ มาครับทีนี้เรามาดูวิธีหยอดบ้างนะวิธีหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะครับ ก็คือให้เราใช้แก้วตวงนะนี่ครับแก้วตวงนะให้ตวงแป้งให้ได้นะครับ300 กรัมนะดู นี่ครับนะเห็นไหมครับตวงแป้งให้ได้300 กรัมนะเมื่อตวงเสร็จแล้วครับให้เรานะ เทไหมครับเริ่มจากเทจากในก่อนนะ ค่อยๆเทราดมาอย่างนี้นะ วนรอบๆมาอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆครับเทแป้งหมดนะ แล้วทีนี้ก็ยกมาข้างนอก ยกเขย่าแกว่งซ้ายแกว่งขวาเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย หกไปหกไปนะช่างมันนะไม่เป็นไรนะหกไปหกไป ให้ทั่วเบ้านะขยายทั่วเบ้า เสร็จแล้วก็ปล่อยวางไว้นี่นะปล่อยให้แป้งแห้งก่อนแล้วค่อยเอาแป้งออกนะไม่ต้องปิดฝานี่คือวิธีการหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะ เสร็จขั้นตอนครับการหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะดูครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เสร็จแล้วครับเมื่อแป้งแห้งแบบนี้นะแบบนี้เสร็จไหมเสร็จแล้ว เห็นไหมครับเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วครับเราก็เอาแป้งเนี้ยที่แห้งๆเนี่ยไปทิ้งครับไปทิ้งแล้วทีนี้เบ้าของพวกเราก็พร้อมที่หยอดแป้งพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่คือวิธีการหยอดแป้งล้างหน้าเบ้านะครับ